สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย มากินตำบักหุ่งนำกันเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ตำบักหุ่ง ผักก็มีกะหล่ำ มีอย่างเดียว โอ้ย ดอกแคกับมะเขือ พี่น้อง มะเขือนะคะ มาเด้อ แซ่บๆ ตำบักหุ่งพี่น้อง แซ่บๆ โอเค ขนมจีน แซ่บๆ นำกันเด้อ พี่น้องจ๋า โอเคอ่อน แซ่บ ลืมเอาข้าวมา ข้าวเหนียว หิวข้าว มา แซ่บๆ โอเค กับตำบักหุ่ง แซ่บอยู่พี่น้อง ลืมซื้อปิ้งไก่ ลาไปก่อนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ กินต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ